สวัสดีครับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับโดยสารส้มวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับเป็นคอลัมน์ที่เขียนลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่ารถไฟทางคู่ทยอยแล้วเสร็จ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะระบบรางเนี่ยเกิดขึ้นมากที่สุดในยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่แหละครับ เงินที่นักการเมืองมักจะนำไปใช้ในนโยบายเพื่อเอาหน้าประชานิยมเนี่ยถูกนำเอามาลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศ เอามาลงทุนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันเอามาลงทุนเพื่อลดต้นทุนการขนส่งสินค้ากำลังจะเกิดดอกออกผลแล้วนะครับ โครงการรถไฟทางคู่หลายเส้นทางตอนนี้เริ่มทยอยแล้วเสร็จ ประการที่ 1 ล่าสุดกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงจากอำเภอหัวหินไปประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ส่งผลให้โครงข่ายรถไฟทางคู่เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีอยู่ 543 กิโลเมตรขยับขึ้นไปเป็น 627 กิโลเมตร ประการที่ 2 ครับความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 1 จำนวน 4 โครงการด้วยกันประกอบไปด้วย โครงการช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ สัญญาที่ 1 ช่วงมาบกระเบาถึงคลองขนานจิตมีความคืบหน้าไปแล้ว 94.50 สัญญาที่ 2 ครับช่วงจากคลองขนานจิตถึงชุมทางถนนจิระตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับแบบและก็การจัดทำรายงานแนวทางการก่อสร้างและผลกระทบนะครับและสัญญาที่ 3 ครับอุโมงค์รถไฟ สัญญาที่ 3 มีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละ 90.918 ด้วยกัน ช่วงจากลพบุรีถึงปากน้ำโพสัญญาที่ 1 ช่วงจากบ้านกลับถึงโคกกระเทียมตอนนี้มีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละ 73.11 ส่วนสัญญาที่ 2 ช่วงท่าแคถึงปากน้ำโพมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละ 72.81 ช่วงนครปฐมถึงหัวหินนะครับสัญญาที่ 1 ช่วงนครปฐมถึงหนองปลาไหลมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละ 96.485 และสัญญาที่ 2 ช่วงหนองปลาไหลถึงหัวหินมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละ 94.896 ช่วงจากประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพรสัญญาที่ 1 ประจวบคีรีขันธ์ถึงบางสะพานน้อยมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละ 86.124 และสัญญาที่ 2 ครับช่วงจากบางสะพานน้อยถึงชุมพรมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละ 88.210 นี่เป็นประการที่ 2 ประการที่ 3 ครับโครงการก่อสร้างรถไฟสายใหม่นะครับจากเส้นทางจากเด่นชัยไปเชียงรายไปเชียงของตอนนี้ลงนามสัญญาก่อสร้างไปแล้วเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปี 2564 คณะกรรมการเนี่ยได้มีการกำหนดราคาเบื้องต้นและก็เห็นชอบหลักเกณฑ์ค่าตอบแทนตามพระราชบัญญัติว่าโดยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช 2562 ไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการจ้างผู้ให้บริการควบคุมงานก่อสร้าง ก็คาดว่าจะลงนามสัญญาจ้างได้ภายในเดือนมิถุนายน 2565 ก็คือเดือนนี้แหละครับนี่เป็นประการที่ 3 ประการที่ 4 ครับ โครงการก่อสร้างรถไฟทางสายใหม่เช่นกันเป็นเส้นทางจากบ้านไผ่ ไปมุกดาหารและไปนครพนม ลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างไปเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2564 นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคาเบื้องต้นและสำรวจรายละเอียดอสังหาริมทรัพย์เพื่อเวนคืนซึ่งคาดว่าจะลงนามสัญญาจ้างผู้ให้บริการควบคุมงานก่อสร้างได้ภายในเดือนมิถุนายน 2565 ซึ่งก็คือเดือนนี้นี่แหละครับนี่เป็นประการที่ 4 ประการที่ 5 ครับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่2นะครับช่วงจากขอนแก่นถึงหนองคายปัจจุบันนี้การเสนอขออนุมัติ ได้รับความเห็นชอบจากทั้ง3หน่วยงานแล้วนะครับประกอบไปด้วยกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณและสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จากนี้ไปเนี่ยขั้นตอนต่อไปทางกระทรวงคมนาคมก็จะประมวลและก็นำเสนอขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการเป็นลำดับถัดไปนี่เป็นประการที่ 5 ประการที่ 6 ครับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่2นะครับช่วงชุมทางถนนจิระถึงอุบลราชธานีและก็ช่วงปากน้ำโพถึงเด่นชัย กระทรวงคมนาคมก็มีข้อสั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเร่งนำเสนอขออนุมัติโครงการแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการจัดทำข้อมูลแล้วก็นำเสนอตามขั้นตอนซึ่งคาดว่าจะเสนอกระทรวงคมนาคมเพื่อขออนุมัติโครงการได้ภายในปี 2565 นี้แหละครับนี่เป็นประการที่ 6 ประการที่ 7 ครับนี่แหละครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงเบื้องต้น เฉพาะการลงทุนในระบบรางรถไฟธรรมดาธรรมดาซึ่งไม่มีการลงทุนพัฒนาทางคู่มานานหลายทศวรรษแล้วเนี่ยนะครับเฉพาะโครงการนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและก็ลูกหลานในอนาคตอย่างยิ่ง สารส้มสรุปอย่างนี้ครับบอกว่าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าต้องให้เครดิตกับรัฐบาลลุงตู่แบบเต็มๆนะครับ